สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีในทางช่องกิตตินันท์ จันทร์ Official นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่งานแต่งนะครับ บ้านนาแองนะครับพี่น้องครับ นาแอง อุดรเฮาเองนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ รอเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับ รอเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวแห่อยู่ครับพี่น้องครับ เจ้าสาวรอข้างในแล้ว เข้าหอแล้ว เข้าหอถ่าแล้ว จุ๊บะจุ๊บะถ่าแล้ว ครับพี่น้องครับ นี่ละบ้านเจ้าภาพ ผมก็มาฮอดวังประมาณตี 4 กว่า ตี 3 กว่า นี่ละครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเจ้าบ่าวแห่ครับ บ้านแห่ไสเนาะ แห่ไสเนาะ แห่อยู่วัดทางใดบุ วัดนี่บ่ กำลังหาย่างตู้เติมเงินพร้อมเด้ครับพี่น้อง ตู้เติมเงินก็บ่เห็นครับพี่น้อง เฮ้ย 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 เบิ่งกันครับพี่น้องครับว่าเขาสิแห่มาทางใดนะครับ ก็รอเบิ่งครับว่าแห่มาทางไหนครับ เจ้าบ่าวน่าจะแห่อยู่ทางพุ้นครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ นี่ย่างตามเจ้าไป <laughs> นะครับ เจ้าบ่าวเริ่มจากพุ้นนะครับ นี่มาแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้ว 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 โอ้ฮะ โอ้ฮะ โอ้แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ฮะ โอ้ฮะ โอ้เลยครับพี่น้อง เจ้าบ่าวย่างมาแล้วครับพี่น้องครับ ฮ้องเฮแล้วครับพี่น้อง ฮ้องเฮแล้ว มาเฮนำกัน ครับพี่น้องครับ สาวทุกคนงามครับพี่น้องครับ <laughs> สุดยอด มือกลองงาม นี่นะครับเจ้าบ่าวครับพี่น้อง หล่อครับพี่น้อง หล่อทุกคนมากครับพี่น้องครับ นี่นะครับ สุดยอดครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่พี่น้อง อาตายาย โอ้ย หลายแฮง มาแอง รับรองว่าหลายแฮงครับพี่น้อง นี่นะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว พี่น้อง เราจะไปหาตู้เติมเงินครับพี่น้อง เบิ่งกันว่าตู้เติมเงินอยู่ไสเนาะ เราหาตู้เติมเงิน ตู้เติมเงินนี่ครับพี่น้อง โอ้ย ลิ้นพันกันแล้วครับพี่น้อง ตู้เติมเงินอยู่ไสเนาะ นี่นะครับ โอ้ย ว่าสิย่างไปทางศาลากลางบ้าน เอา ย่านบ่มีบ่คือ โอ้ นี่ดิ เห็นแล้ว เห็นแล้ว บ่คือพะนะ เห็นแล้วครับพี่น้องครับ เห็นแล้ว ตู้เติมเงิน ย่างมาเป็นโล 2 โล นี่ละ เห็นตู้เติมเงินละ เอา ก็บ่มีหยังแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องกิตตินันท์จันทรา Official นำเด้อครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับพี่น้องครับ